ที่เป็นคนที่ข้อเข่าไม่เหมือนว่างกับเพื่อนน้ำหนักตัวมันเลื่อน balance กับเข่ายังไม่พอค่ะกระดูกข้อที่5ที่เคลื่อนทับเส้นประสาทเข้าออกมาประมาณ10 กว่าปีรู้สึกทรมานมากแต่ตอนนี้ค่ะชีวิตเปลี่ยนไปและมีความสุขมากๆกับทุกย่างก้าวของชีวิตเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างคล่องแคล่วเพราะว่าได้เจอกับแอคทีฟนะคะ
ในน้ำมันงาดำสกัดเย็นผสมวิตามินอีนะครับมีสารออกฤทธิ์ที่สำคัญที่ชื่อเซซามีนนะครับช่วยกระตุ้นนะครับให้เข่านะครับสร้างน้ำหล่อเลี้ยงขึ้นมาใหม่ได้นะครับเมื่อน้ำหล่อเลี้ยงขึ้นมาสมบูรณ์แล้วนะครับอาการอักเสบอาการปวดของข้อก็จะดีขึ้นตามลำดับนะครับช่วยให้ข้อนะครับสามารถที่จะฟื้นฟูและซ่อมตัวเองได้อย่างรวดเร็วนะครับและที่สำคัญนะครับสารเซซามินนะครับยังมีคุณสมบัติช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบ
เรื่องปัญหาข้อเข่าของผมนะครับมันเกิดขึ้นเพราะว่าเริ่มจากอาการข้อปวดมาก่อนนะครับแล้วก็เริ่มเป็นมากเรื่อยๆจนเกิดอาการเริ่มรู้สึกว่าเจ็บนะครับแล้วก็ปวดมากขึ้นหลังจากที่ใช้ Activit ในปัจจุบันนี้ที่ผมไปสอนไปบรรยายนะครับยืนได้ทั้งวันนะครับ
Bersyukur dan ikrar, menjunjung tinggi syiar Islam, rajin usaha sampai. สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาสตรีมเกม Free Fire ชาชาดาดา นานา อ๋อนะครับ ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ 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 เราจะลง solo rank นะฮะ ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ เรากินชาก่อน เอออร่อย ไปกันนะฮะ solo rank
ที่ชมพูไปทั่วบริเวณเลยก็สร้างความประทับใจกับนักท่องเที่ยวด้วยก็นำมาฝากกันนะครับมีโอกาสไปเที่ยวกันได้ครับแต่ว่าถ้าเขามีการเช็คเด็ดขาดยังไปไม่ได้ผมก็ต้องดูเราก็นำมาฝากกันแบบนี้นะครับ
เอานะฮะ ตอนนี้นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ solo rank นะฮะ เคยไม่ให้วิ่งแบบนี้ แบบนี้ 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 เฮ้ย อย่าตามมา ในน้ำใน เวลา เล่นใน มือถือนะครับ เล่นไม่ค่อยเป็น เล่นตาแรกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะลงหอนาฬิกาไหมนะฮะ โอ้ไม่เอาดีกว่า ลงไหนดีครับ อ๋อ เราจะลงบ้านแอลด้านหน้าฮะ solo rank นะฮะ จะลงประมาณนี้ โอ้โห คนเยอะจะตาย ลงด้านล่างนะ
SOM iCare ก็ได้รับความไว้วางใจนะครับอย่างนักโรแมนติกขวัญใจคนไทยคือสมจิตจงจอหอด้วยนะครับแล้วก็เป็นทาง SOM iCare 1 เม็ดอุดมไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติเป็นวีเบอร์รี่ครับเป็นผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เพิ่มการไหลเวียนเลือดในดวงตาลดอาการตาแห้งลูทีนและซีแซนทิน
เห็นนะเห็นนะ
สีฟ้าชะลอความเสื่อมของดวงตาและต้อกระจกและมันปลาแซลมอนมีโอเมก้า 3 และ DHA ช่วยลดอาการระคายเคืองตาที่เกิดจากอาการตาแห้งแล้วก็มีส่วนช่วยชะลอการเสื่อมของจอประสาทตาด้วย
วันนี้เราจัดให้มีอะไรเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะเพราะว่า SOM ดิจิตัลดูแลสุขภาพด้วยผลิตภัณฑ์การแพทย์ถึง 5 ชนิดนะคะรวมอยู่ในเม็ดเดียว5ใน 3 ซองค่ะ
อุ้ยไอ้บ้าเอ้ย
ทั้งคุณภาพ
อุ้ย เลือดไม่ลดเลย
โทรมาที่1781นะคะย้ำอีกทีเราได้
โคตรสุด
แล้วก็ได้หินจืดตันอีก3ซองได้
ตก เอา
ด้วยนะคะสิทธิปกติ 11,700
ถกลองงอ
1781จ่าย
บ้าเอ้ย
2,190 บาทเท่านั้นค่ะเราให้แค่100 เซต
โอ้โหคืน
1781 หรือโทรไลน์
พอสตรีปุ๊บเคยเลยแพ้เลย
ช็อปทันทีฟรีค่าส่งราคานี้ไม่บวกเพิ่มแล้วค่ะ
อาหารเสริมเป็นตัวช่วยหนึ่งนะครับ
Junjung tinggi syiar Islam.
ค่ะวิเศษปากทางครอบครัวของเราในเช้าวันนี้คุณผู้ชมค่ะติดตามกันได้ทุกเช้าแบบนี้นะเรื่องราวความคิดเรื่องของอาชีพค่ะ
วันนี้เราสองคนลากันไปก่อนนะครับผม
สวัสดีค่ะ
เอ้าตายแล้วเหรอ เออ เอาไม่เอาไม่เอาไม่ เมื่อกี้คือเป็นการวอร์มนะครับทุกคน เรากินก่อน มา สตรีม นะครับ หลุด เป็นไงบ้างชาบู
ใส่ใจ
ใส่ใจได้แค่มอง จะมองได้ทั้งวัน ใจไม่นั้น ก็ไม่อ่อนไหว อยากไปไถนา เดี๋ยวเราจะไป เล่นบัมดูโอป่ะ ไปเล่นสี่สี่ นา นานา สวัสดีนะครับ
ใส่ใจโลกนะคะจะชวนคุณผู้ชมมาพูดคุยถึงเรื่องโรคเบาหวานครับ
ใส่ใจได้แค่
โรคเบาหวานเนี่ยเป็นโรคที่เกิดได้กับทุกคน
มอง แค่มองได้ทั้งวัน
แต่ถ้าเกิดขึ้นกับใครนะครับผลกระทบตามมาอย่างมากมาย
ใส่ใจอ้ายนั้นมา
น่าสนใจเหมือนกันนะเราไปพบกับนายโยงคนนี้นะครับ
น โอ้โหไม่น่าเลยเมื่อกี้
นายโยงเนี่ยเป็นอีกหนึ่งท่านนะครับที่มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงจนเป็นโรคเบาหวาน
อยากเล่นโหมดใหม่อ่ะ
และผมได้แนะนำให้ทานเอสบาลานซ์จนตอนนี้ชีวิตของแกกลายเป็นแต่ก็แข็งแรงแบบนี้เดี๋ยวเราไปถามภาษานายโยงกันครับ
หาโคตรยากเลย เกาะสวรรค์ใหม่อ่ะเอ้ยเขาเรียกเกาะสวรรค์แล้ว พอมันเคลื่อนมันจะแพ้เลย
ไม่จะไม่เกี่ยวกับพุ่งปัสสาวะ ต้องลดให้มันหมดเพราะว่าเราเป็นคนลดน้ำก็มาเอชา
อะไรครับเนี่ย
เอชา
เอามีคนด้วยเหรอ
เป็นไงบ้างเราเมื่อก่อนเนี่ย
อย่าตกฝั่งนู้น
เยอะกินผักเยอะเพื่อจะลดน้ำตาลในเลือดแต่ตอนนี้ ใช้ชีวิตสบายๆไม่ต้องมานั่งกินผักเป็นกอง
เพราะเรามี SOM S Balance
ตัวช่วยที่ดีแน่นอนขอบคุณเองมากเลยเดี๋ยวคุยกันในบ้านดีกว่านี่เอาอย่างนี้คุยกันยาวเลยนะ
แต่
เจอกันวันนี้อย่างแรกเลยที่อยากถามเรื่องสุขภาพเป็นไงบ้างคะนายโยง
โอ้ดีขึ้นเยอะ ล่าสุดนะไปตรวจระดับน้ำตาลในเลือดตอนนี้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยปกติแต่ว่า
เขาเล่นไม่เป็นอ่ะปืนนี้โอ้ ต้องซ่อนไอ้นี้ เอ้า สลับปืนผิด
เป็นทุกข์เลยก็ต้องหาที่นี้หาผักหาหญ้ามากินกันอะไรที่มันลดน้ำตาล
เราพี่จะลองเล่นให้น้องๆดูนะ
กระชาเหลาเทียน
ชาบู
น้ำตังนึง
ชาบู ชาบู
กินหมดแต่น้ำตาลมันไม่ได้ลดอย่างที่เราอยากให้ลดมันลดนิดหน่อยอะเขียวเลย
ผมเข้าใจนะจริงๆนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะจากคนที่แม่ผมอะเป็นเบาหวาน
ใส่ใจได้แค่มอง
สูงมาก
แค่มองได้ทั้งวันเอา
ก็ต้องคุมระดับอาหารการกินนะกินแบบนี้เลยแต่โชคดีนะที่มาเจอกับเอสบาลานซ์
พี่ก็ไม่ค่อยเล่นเป็นสักเท่าไหร่
อย่าว่าแต่แม่เลยตัวผมเองอะผมก็กินเอสบาลานซ์เหมือนกันที่ผมกินเนี่ยนะครับผมต้องดูแลและป้องกันเอาไว้เพราะว่าแม่ผมจะเป็นเบาหวาน เราก็กลัว
จังหวะนี้นะ
การทิ้งมรดกตกทอดเอาไว้
เราไม่มีคนดูเลย
balance เรื่องของการดูแลระดับน้ำตาลในเลือดช่วยลดอาการกินจุกินได้ด้วยนะครับ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เบาหวานเนี่ยเขาบอกว่าถ้ากินจุกิน
โอ้คนลดไวมากเลย คนอยู่ไหนครับเนี่ย วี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 มันแค่เห็นเป้า สวัสดีครับพี่กรีติมารอนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวจะโชว์ให้น้องๆดูนะครับ สตรีมครั้งแรกนะครับใน YouTube นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เล่น solo rank นะครับ แรงแก่นะครับแรงแก่นะ แก่มะม่วง คนรถไวมากเลย เดี๋ยวลองไปหา ตรง โรงงานก่อนเดี๋ยวโดนมาพอดี โอ้จ้า โอ้จ้า เอาผิดด้าน สวัสดีครับ มาใหม่ครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เขาเรียกว่าเด็กใหม่หัดฝึกนะหัดฝึก เล่นไม่ค่อยเป็นนะครับผมเป็นไก่น้อย แต่ว่าอยากเล่นโซโล่อะครับไม่มีตี้ เฮ้ยตกใจหมดคิดว่าคน เราจะไปหอนาฬิกาต่อนะครับ แถวนี้ไม่มีคนแล้วล่ะ โอ้ยค้าง กระตุกบอกระตุกบอ คนที่ดูกระตุกบอ กระตุกบอกได้นะครับ โอ้โห แตกแล้วนะครับ แตกที่สอง เฮ้ย กระโดด ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เป็น ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สตรีมวันแรกนะครับกดติดตามด้วยนะครับ มี เก็บเสียงได้ มีเกาะข้าวด้วยเมื่อกี้ผมใช้เกาะข้าวนะ ผมเกาะสี่นะเมื่อกี้ ว่าผมเอาของสมเมื่อกี้ได้เกาะสามเกาะข้าวเลย เราจะทิ้งของไม่จำเป็นนะ เอาให้คุ้มเอาให้คุ้ม ชนกำแพงก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เฮ้ยเอาไหมเอาไหม ได้บูยู น่าจะหมดแล้วอะตรงนี้ เราจะไป ตรงนั้นดีกว่านะบ้านเอวอะด้านหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เอา เจอคน ผมไม่รู้ว่าจะแพ้จะชนะนั่นเนี่ย เราจะไปช้าละ ติดหัวเม็ดเดียวเองครับ เราจะตามหลังเขานะ เพื่อไม่เป็นให้การเสียเวลา เอา เกาะข่าวหาย เอาหายละ เอานู่น เราจะตามหลังเขานะ เราต้องบอกเขาว่า ไอตัวเมื่อกี้หายแล้วโอ้ ตัวนี้ไม่น่ายิงเลย เกือบจะได้เลยตัวเมื่อกี้ โอ้ยเสียดายมากเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะครับ เฮ้ยมัน คนดู11คนละ สวัสดีสวัสดี แถวนี้น่าจะไม่มีละมั้ง ให้เสียใจ ตกใจหมด ขาวๆเมื่อกี้ เอ้ยกระตุก คนกระตุกไหมทุกคน กระตุกมากเลย คนกระตุกบ่ ฝากติดตามช่องทางยูทูบด้วยนะครับ โอ้จบเกมนี้ผมจะไปละ ไปสตรีมทางเพจต่อใช่ใช่ ไปทาง Facebook เห็นละ เจ็บมาก อุ้ย จะตั้งไอวอลพอดี ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห เกิน เกือบจะได้แล้วเมื่อกี้ ฮ่า เสียดายจัง ขอบคุณทุกคนนะครับที่ชมนะครับ เราไว้เจอใน Facebook นะครับ See you again.